แข่งขันเรือใบชิงแชมป์ประเทศไทยที่อ่าวดงตาลสัตหีบนะครับมีนักกีฬาเรือใบให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันจากสโมสรสมาชิกต่างๆของสมาคมกีฬาแข่งเรือใบทั้ง7สโมสรกับทีมนักกีฬาเรือใบจากมาเลเซียและก็สิงคโปร์ไฮไลท์อยู่ที่เรือรุ่นเล็กสุดนะครับอย่างออปตี้นะครับมีน้องๆให้ความสนใจเข้าร่วมการแข่งขันมากที่สุดถึง119 คนโดยเป็นนักกีฬาเยาวชนอายุไม่เกิน15 ปีนักกีฬาอายุน้อยสุดในการแข่งขันครั้งนี้เพียงแค่7 ขวบเองครับนะฮะปรากฏว่าแชมป์ปีนี้เป็นของเด็กชายชนาทิพย์ทองกล่ำจากสโมสรเรือใบราชวรุณอันดับ2เป็นของหม่อมหลวงเวคาพานุพันธ์อันดับ3ก็คือเด็กหญิงประภัสสรแก้วพรหมจากสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะครับรับรางวัลจากพลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัยผู้บัญชาการทหารเรือและก็เป็นนายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
รายการนี้จัดขึ้นเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพและก็พระปรีชาสามารถในกีฬาเรือใบของในหลวงรัชกาลที่ 9 ดังพระราชดำรัสเกี่ยวกับกีฬาเรือใบตอนหนึ่งที่ว่าการเล่นใบสอนให้คนคิดเองทำเองจนเป็นที่มาของคำกล่าวที่ว่าเด็กไทยเล่นใบเป็นเด็กไทยใช้ชีวิตเป็นครับ
อืมครับ อ่ะมาดู